ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราส่องบุญกันตรงนี้ฮะที่หลวงพ่อพระไสยนะครับท่านผู้ชมหลวงพ่อพระไสยที่อยู่ จังหวัดหนองคายนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เจดีย์เนี่ยก่อนก่อนถึงก่อนขึ้นหลวงพ่อพระไสยเนี่ยนะครับจะมีเจดีย์อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เจดีย์ตรงนี้นะฮะอยู่ เก่าแก่มากนะครับเรียกว่าคู่บารมีกับวัดนี้เลยครับวัดโพชัยเนี่ยนะท่านผู้ชมเห็นดวงจิตดวงวิญญาณไหมครับ ที่ผมยังไม่ได้ส่องนะครับท่านมาแล้วครับเห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมไปชมพร้อมกันเลยครับท่านมาแล้วครับ ท่านเป็นเทวดาที่ปกปักรักษาองค์พระธาตุองค์นี้นะครับท่านผู้ชม นะ ท่านผู้ชมจะเห็นไปพร้อมกันนะครับในหน้าจอนะฮะท่านผู้ชม อ่าท่านท่านอยู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมตอนนี้เราผมอยู่ที่หน้าโบสถ์หลวงพ่อพระไสยนะครับหรือตรงเจดีย์นี่นะท่านผู้ชม นะตรงนี้จะเกิดปาฏิหาริย์ต่างๆนะครับเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ นะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ ที่เจดีย์เนี่ยจะมีดวงจิตดวงวิญญาณที่เราส่องเจอ นะส่องเจอแล้วมองเห็น นะครับ ให้เราได้เห็นได้พบได้เห็นนะครับท่านผู้ชมจะเห็นไปพร้อมกันนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงหน้าโบสถ์หลวงพ่อพระไสย ที่โบสถ์นี่นะไหมฮะ อันนี้เป็นหน้าโบสถ์หลวงพ่อพระไสยนะครับท่านผู้ชม ที่เจดีย์นี้ท่านยังอยู่ครับไม่ไปไหนฮะเห็นไหมท่านผู้ชม ท่านยังอยู่ตลอดครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์หรือดวงวิญญาณต่างๆที่อยู่สากลโลกแล้วก็อยู่ในวัดวาอารามต่างๆที่มี การสวดมนต์การปลุกเสกและวัตถุมงคลต่างๆตรงนี้ฮะจะมีพลังนะครับเหมือนนี่แหละครับดวงจิตดวงวิญญาณที่เราอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม ครับเรื่องราวดีๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ชมกันต่อครับกับเรื่องราวของหลวงพ่อพระไสย จังหวัดหนองคายนะครับวัดโพชัยนะครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้เราอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์นะหน้าโบสถ์ที่ถ้าใครมาก็จะจะได้กราบไหว้ตรงนี้นะครับได้กราบไหว้แล้วก็ จะ ไหว้หลวงพ่อพระไสยข้างหน้าเนี่ยนะฮะก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับท่านผู้ชมจะต้องต้องไหว้ต้องถอดรองเท้าตรงที่ผมถอดเนี่ย นะท่านผู้ชมนะนะครับเดี๋ยวเราไปสักการะหลวงพ่อ นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราขอส่องบุญท่านด้วยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรา หลวงพ่อนิมนต์ครับ นะขอชมบารมีหลวงพ่อหน่อยครับ นะฮะ นะฮะท่านผู้ชมท่านจะเห็นไปพร้อมกัน นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นบุญบารมีที่เราได้ชม เราขอชมท่านนะครับ ท่านผู้ชมได้พอสังเกตนะครับว่าดวงจิต ดวงใจหรือดวงวิญญาณทุกดวงที่อยู่ที่เนี่ย ในรูปของหลวงพ่อพระไสยเนี่ยนะฮะ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน มาครับ นี่นะที่เราถ่ายทอดแล้วก็มองเห็นจากรูปภาพของหลวงพ่อพระไสยนะครับตรงนี้นะท่านผู้ชมจะเห็น นะดวงจิตดวงใจดวงวิญญาณของท่านนะพระวิญญาณที่อยู่ที่นี่หลวงพ่อพระไสยจังหวัดหนองคายนะฮะ วัดโพชัยนะครับท่านผู้ชม